ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอเคจ้ะขอบคุณนะครับ
อันมากับพี่โบค่ะ
พูดแปลกๆแล้วขอป้าทีหนึ่งคืออะไร
แล้วอันขอป้าทีหนึ่ง
ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งพูดงี้ ลืมให้ภัยได้ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับใครถ่ายรูปอย่าลืมกลับกล้องกันเรียบร้อยนะฮะ ถ่ายหน้าถ่ายหนูแต่ไม่รู้หน้าใครนะครับขอบคุณครับ นะฮะ นี่วันก่อนเจอคนเขาบอกว่าเป็น FC มากเลย
เป็น FC มากเลย
เขาดูตั้งแต่แรกเลยไมค์ทองคำเนี่ยเขาดูทุกวันเลย
ไมทองคำเนี่ย
เราก็ยังนึกถึงนะตั้งแต่แรกๆถึงปัจจุบันเนี่ย เราหาเทปที่เป็นไมค์ทองคำไม่เคยเจอแล้วไม่เคยไปไมค์ทองคำเนาะ ไมค์บทนี่นะแม่นะฝากไว้ด้วยนะไมค์บทนี่
ไม่หมดนี่นะแม่
บอก FC เราดีใจแล้วเอ้ย FC ดูประจำเลยไมค์ทองคำรู้สึกใจฝ่อเลย
ขอบคุณดาวจากผอ.ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรนะ แม่ก็ดูไมค์ทองคำอ่ะกลับเลยกลับเลย อะไรนะหลอกในทีวี ใช่แม่ก็สวยก็อยู่ที่บ้านอีก ไม่รู้ใครนะพูดไปก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้า จ้า จ้าจ้า จ้าขอบคุณครับแม่
แม่ท่านใดจะมอบค่าแก้รอนะคะแจ้งมาหน้าไลฟ์ได้เลยนะ
จ้าแม่มองกล้องสิจ้า อ๋อจับมือไปแทนแม่ด้วยแม่ไม่ได้มา แม่ติ๋มไม่ได้มา แม่ติ๋มรักมากหนูก็รักแม่ติ๋มเหมือนกันนะ
<laughs> ติ๋มไหนวะ
นี่ขนาดไม่เคยเจอนะถ้าเจอจะรักขนาดไหนเนี่ย พูดแล้วขนลุก ขนลุกไงความรักมันนี่ไงขอบคุณครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ยังไงล่ะแม่ถ่ายรูปใหม่ทีไหมหรือยังไง ได้ยังอ่ะ จะลาไปหาหมอแล้วเห็นไหมล่ะเหมือนที่พูดไหมล่ะ FC แล้วอันนี้ไม่ได้ลาไปไหนกันบ่อยนะว่าไปหาหมอส่วนมากอะ บางคนเจาะเลือดมาเลยเห็นแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะขอขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาบอกผอมลงนะขอบคุณครับ จ้ะฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง
อยู่ตรงนี้แหละเย็นดี <laughs> อยู่ตรงนี้แหละเย็นดี
ขอบคุณนะแม่
โดรนนะคะโดรน
แม่ไปไหนช่วยดึง
เขามีใบพัด
ไปดูดจะไปข้างแม่ไปแม่กับหนูอ่ะ
เย็น
เห็นแม่สั่นๆหรือว่าแม่เต้นหรือไม่ใช่ไฟดูดนี่ว่ะ ขอบคุณครับแม่ ครับ
<laughs> ไปเรื่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับจ้า ขอบคุณครับ
ไปยืนเฉยๆแม้แต่สั่น
ย่าอย่าสั่นสิหนูสั่นตาม
ไม่ได้เต้น
ครับ ขอบคุณครับ10 รูปพอดีเป๊ะเลยฮะ47,000 บาทครับขอบคุณครับ
10 ลูก
ไม่ ฝากไว้
47,000 ยะลานะเมื่อกี้นี้
ดึงไป ขอบคุณครับ
หนูไม่ได้นั่นกล้องแม่ลาเข้าไปถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลังโอเคนะโอเค อาจจะไปไม่ถึงแต่รักทุกคนนะ
นี่หวานอีก
รักไว้ก่อนรักไว้ก่อน
ช่างพูด
เขาจะได้รักเรามั่งขอบคุณครับแม่มาเพลงมาได้เลย ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้
ปลากุ้ง 500นะคะขอบคุณนะคะ
ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม มีไหมเงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้ว่าบอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นนี้สิค่าแชร์ไม่มีส่งแน่
มาคนเดียวเหรอ
เชื่อไหม
แฟน
ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
แม่จิตดาภา500 นะคะ
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
ขอบคุณแม่จิตดาภานะคะ
ใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ใส่ไปทำไมหนังยาง ขอบคุณครับ
ไหนยาตา ไหนยาตา
ขอบคุณครับ
แม่รัตดา500นะคะขอบคุณนะคะ
ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังบอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่เย็นดี ที่ข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณมองใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินนั้นมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
ขอบคุณดวงดาวทุกดวงนะคะ
แต่เงินมีไหม เงินนั้นมีไหม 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 ขอบคุณครับเงินมีไหม